นี่ก็อยากจะกินมาม่าเกาหลีให้เบิ่งนะครับ กับไข่ต้มนะคะยั่วๆนะ เอาเผ็ดโอ้ยเผ็ดโอ้ย ขนาดแซ่บพี่น้องแซ่บพี่น้อง แล้วเขาจะขอกินกันนะครับเดี๋ยวอะไรขอกินไข่ต้มก่อนเป็นไง คำแรกนะครับมันเป็นแบบ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนนะคะมื้อนี้อีหล่าพาสวบนะคะพา ผมพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเดิมนะจ๊ะมื้อนี้อีหล่าพาสวบพ่อแม่พี่น้องมากิน มาม่าเกาหลีนะจ๊ะมื้อนี้ขอเป็นสาวเกาหลีนิดนึงนะจ๊ะนี่ มีมาม่าเกาหลีกับไข่นะคะไข่ต้มเนาะ อีหล่าพาสวบต้มเองนะคะอีหล่าเฮ็ดเอง อันนี้มาม่าเกาหลีเป็นสูตรของ ซองดำตรงนี้นะคะ ใครอยากลองกินก็ไปซื้อได้นะคะที่เซเว่นนะจ๊ะ อีหล่าพาสวบจะขอปรุงก่อนนะจ๊ะนี่ เพราะอีหล่าพาสวบท่านได้ปรุง อีหล่าขอปรุงก่อนโอ๊ยเดี๋ยวนะ ปรุงให้พ่อพี่น้องเบิ่งสดๆเลยนะคะว่า มันจะเป็นรสชาติอะไรยังไงว้าว เป็นรสเผ็ดอะไรอย่างนะคะอีหล่าเอามาลองนะคะ จะมีอีกอันหนึ่งนะคะนี่ อะไรเนาะอันนี้มีผงโอ๊ยมีอัน พริกไทยอะไรด้วยนี่นะคะ อยากจะขอค้นก่อนนะคะ อยากขอคนให้มันเข้ากันเข้ารสก่อนเนาะ มาม่า มื้อนี้นึง ขอโทษอภัยพี่น้องนำเด้อจ้าบ่มีผักเนาะมื้อนี้บ่ อีหล่าบ่ได้ออกไปหาผักมา เพิ่นว่า คลิปนี้ก็เลยว่าสิมากินยั่วมาม่าเกาหลีให้เบิ่งนะคะ กับไข่ต้มนะคะยั่วๆนะนั่น มันสิเผ็ดบ่อู้ยตาเผ็ดแท้ โอ้ย ทั้งหลายตาแซ่บบ่นี่พี่น้องเบิ่ง ตาแซ่บบ่นี่พี่น้องเบิ่งบ่ บ่ล่ะ บ่ล่ะ ตาแซ่บบ่ อีหล่าพาสวบสิขอกินก่อนนะคะว่ามันสิเป็น ชิมเบิ่งเดี๋ยวอีหล่าสิขอชิมไข่ต้มเบิ่งก่อน เป็นจั่งใด คำแรกนะครับว่ามันเป็นแบบใด ว่ามันสิเผ็ดสิอิหยังแบบเขาว่าอีหลีบ่นะจ๊ะ โอ้ยอีหล่าคือย่านแท้ เผ็ดครับพี่น้อง ข้าวต้มนิดนึง เผ็ดครับอีหลี ไข่ต้มยั่วๆจ้ะ เผ็ด โอ๊ย เผ็ด มันจะมีเส้นความแบบหนึบๆนะคะ เผ็ด ไข่ต้ม ไข่ต้มแซ่บเพราะว่าเผ็ด เผ็ดคักแท้ เผ็ดโพดเผ็ดโพค่ะพี่น้อง ลองไปซื้อมาลองชิมแบบอีหล่าเบิ่งนะคะ มันเป็นแบบใด เพราะว่ามันแล้วแต่คนว่ามักเผ็ดบ่เผ็ดเนาะ แล้วหล่ากินเผ็ดบ่ได้ก็เลยลองกินแบบท้าเจ้าของนะคะ ว่ามันเป็นแบบมีความยั่วมีความหยังนะคะ ก็เลยแบบลองทดลองเนี่ย เปิดชาเลนจ์ให้เจ้าของว่า ลอง เฮ้ย กูลองซื้อมาม่าเกาหลีเผ็ดๆมาลองกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนนะ หยังซี้ ก็เลยซื้อมาให้พ่อแม่พี่น้องลองกินเบิ่งนะคะ ผู้ใดอยากกินก็คือไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ว่ามันจะเป็นห่อสีดำๆแบบนี้นะคะ ไปดูได้เลยนะจ๊ะ มันจะมีรูปอะไรนี่ รูปเหมือนรูปเป็ดนะคะ อยู่หน้าซอง อยากกินไข่ต้มอีกแล้วนะ มันเหี่ยละ มันเหี่ย เริ่มย่อยแล้วพี่น้อง เหี่ยเริ่มย่อยแล้วค่ะ กินหมดบ่บุ เผ็ดคักเว้ย ยังมาต่างมันยังเผ็ด ใส่พริกอีหยังวะ เบิ่งเหี่ยอีหล่า เบิ่งเหี่ยอีหล่า โอ้ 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 โอ้ย แหม โอ้ย พี่น้องคะ ขอโทษพี่น้องทุกคนนะครับ อีหล่าไปต่อบ่ได้อีหลี เผ็ดคักอีหลี
กราบประทานอภัยพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ มื้อนี้อีหล่ากินไปต่อบ่ได้อีหลี มันเผ็ดมากนะครับ ใครที่อยากลองกินเบิ่งนะคะ ลองไปซื้อมากินดูนะจ๊ะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะจ๊ะ มาม่าเกาหลีนี่ ให้เบิ่งชัดๆ หน้าตาอาจจะแบบเหลืองๆนะ เผ็ด แต่ว่าเผ็ดนะครับ บ๊ายบาย